โอ้โหวายแบบนี้ขอตัวอะไรก็ได้ ตัวอะไรก็ได้ ถุงเงิน ถุงเงิน ถุงเงินมาว่ะเย็ดขี้ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็กลับมาเจอกับเฮียตีคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะเพื่อนสำหรับวันนี้ก็ยังอยู่กับเกมนี่เลยนะครับเพื่อนๆก็เป็นเกมพี่วัวทองของเรากันอีกเช่นเคยนะครับผมเออใครเข้ามาแล้วก็กดเอ่อฝากกด ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยละกันนะครับผมแล้วก็กลุ่ม Telegram ใครที่ยังไม่เข้าก็อย่าลืมไปกดเข้าด้วยนะครับก็ตอนนี้ก็มาลุยกับเกมพี่วัวทองของเราเลยดีกว่าเนาะเพื่อนเออก็อยู่กันกับช่วงเวลาเก้าโมงครึ่งนะครับมามามาใครสายเช้าก็มาเจอกันได้นะครับผมเออมาลุยฮะ มามามาไหมโดดแรกยังไม่ได้นะอีกสิบห้ารอบชิบหายแล้วครับเพื่อนๆเหลือแปดบาทโอ้โหดอกนี้ยื้อกลับขึ้นมาสี่สิบบาทเพื่อนโอเค เออว่ายังไงว่ายังไงเพื่อนอือหือดอกนี้โอเคดีดมายี่สิบห้าเพื่อนว่าไง ว่าไงสักโดดได้ไหมมาแล้วโอเคเออโอ้โหเกือบไม่รอดนะ เชี่ยโอ้โหเปิดด้วยกล่องทองไปนะครับผม มาฮะมาฮะของงามของงามของงามงามแบบนี้ของงามงามแบบนี้โอ้โหสัตว์เอ้ยถ้าได้เมื่อกี้ได้แถวเดียวนี่เหงาเลยนะ เออย้ำมาอีกหนึ่งรอบย้ำมาอีกหนึ่งรอบก็ยังไม่ได้นะโอ้โห โอ้โหโดนกล่องทองแน่เลยโดนกล่องทองแน่เลยโอ้โหยังไม่โดนหวานเพื่อน ต้องซองแดงต้องมาแล้วแหละ ซองแดงต้องมาแล้วซองแดงซองแดงมาแล้วโอ้โห ดอกนี้ห้าร้อยครับผม มาถือว่าเปิดหัวได้สวยงามนะแบบสำหรับเช้านี้นะครับเพื่อนๆเออ มามาใครสายเช้าเออใครที่แบบถามแบบมาถามเฮียแบบช่วงเวลาแบบช่วงเวลาแบบเกมแตกนะก็เพื่อนๆก็แบบ ลองเล่นแบบช่วงเวลาที่แบบคนเล่นน้อยๆอ่ะเฮียก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาไหนคนเล่นน้อยอ่ะก็หัวค่ำจริงหัวค่ำก็เล่นน้อยนะลองสังเกตดูจากการที่คนมาบวกเล่นกิจกรรมอ่ะเพื่อนเออตอนไหนที่คนบวกน้อยๆอ่ะก็ลองไปเล่นตอนนั้นดูนะเออ มาโอเคมาขอปรับไม้สักหน่อยแล้วกันนะครับผม มาฮะมาฮะยังไงใครที่เอ่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยละกันนะครับก็ใครที่เบื่อเกมพี่วัวแล้วนะก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเพื่อนอยากให้เฮียเล่นเกมอะไรนะ มาเดี๋ยวจะทำให้ดูนะมาดีโอเคดอกนี้ สวยงามมากเพื่อนดอกนี้สองร้อยยี่สิบบาทนะเออลองคอมเมนต์เข้ามานะใครอยากให้เล่นเกมอะไรนะ เออก็เฮียอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับผม ไปฮะ สักโดดได้ไหมสักโดดโอ้โห ยังไม่มานะ ขอแตะที่ห้าร้อยไว้ก่อน ขอเกาะไว้ที่ห้าร้อยก่อน โอ้โหเชี่ยจังหวะนี้ลงไปสี่ร้อยแล้วแม่งไหลแบบไม่เบรกแม่งไหลแบบไม่เบรกเลยโอเคดอกนี้ดีดกลับขึ้นมาที่ห้าร้อยครับผมโอเคก้อนทองช่วยชีวิตไปนะเพื่อนโอเคมาไม้ยี่สิบนะครับ ไปครับผมลุยเออ เออมาดิมาดิ มาดิ มาหน่อยดิโอ้โห สักโดดได้ไหม โอ้โหไหลยับเลยว่ะเพื่อนเชียสองร้อยห้าสิบโอ้โหดอกนี้ สักโดดเถอะขอร้องโอ้โหไม่โดดอีก เรียบร้อยสิบรอบเพื่อนเหลือร้อยห้าสิบ ชิบหายแล้วครับผมชิบหายแล้วโอเคดอกนี้ได้อยู่ครับดีดกลับขึ้นมาแล้วเพื่อน เท่าไหร่เท่าไหร่โอ้โหไหลจัดไหลจัดน่าจะหนึ่งพันนะหกก้อนนะ จริงปะ เออโอเคมาหนึ่งพันครับผมดอกนี้ โอ้ถือว่าช่วยชีวิตโอเคมา ขอเกาะหนึ่งพันไว้ก่อนได้เปล่าพี่วัว ขอเกาะขอเกาะโอ้โห ขาดห้าสิบบาทวันเพื่อนไปครับผมลุยต่อนะยังไม่ได้ขยับไม้นะครับ เออ เอาไว้เดี๋ยวไม้ใหญ่ๆแล้วค่อยแบบ แบบกดข้ามเอาแล้วกันนะเพื่อนเออดอกนี้ก้อนทองมาอีกแล้วครับผม มา ลุยฮะดอกนี้หกร้อยบาทครับผม ได้อยู่นะสำหรับเช้านี้นะเออ มามามาช่วงนี้ก็ถือว่าคนดูแบบ หายไหมถามว่าหายไหมก็ไม่หายนะก็แบบ คนก็ดูเยอะอยู่นะแต่ว่า เออโหโดดแล้วเออแต่ว่าแบบคนเล่นกิจกรรมค่อนข้างน้อยถามว่าน้อยไหมก็ไม่รู้ว่ะเชื่อสำหรับเฮียเฮียว่าน้อยนะ มา ช่างมัน ไม่เป็นไร จังหวะนี้อือหืออืมก็มีแต่แบบคนที่แบบ รักกันจริงๆอะเนาะที่ยังอยู่กันเนาะ <laughs> เออน่าจะเริ่มเบื่อขี้หน้ากันแล้วแหละเออบางคนก็แบบล้มหายตายจากไปแล้ว <laughs> เออบางคนก็โอ้โหสองสามยุทธ หัวจะปวดจริงๆไล่เช็คไล่เตะกันไม่พักเลยแต่ละวัน <laughs> โอเคมาดอกนี้ส้มโอ้โหเชี่ย เออ มา ก็ฝากบอกไอ้พวกสที่มันใช้หลายยุทธมาเล่นกิจกรรมนะโอ้โหเดี๋ยวค่อยฝากนะดอกนี้คูณสิบไปก่อนนะ มาก็ฝากไปถึงไอ้พวกเล่นหลายยุทธนะเออก็ เล่นอันเดียวพอสงสารคนอื่นนะเออไม่ต้องหิวแบบ อะไรขนาดนั้นนะเออถ้าหิวไปกินข้าวดีกว่าไม่ต้องมาเล่นหรอก เออสงสารคนอื่นที่เขาแบบซื่อสัตย์นะเขาแบบมียุทธเดียวนะ เออมา ดอกนี้หนึ่งพันนะก็ นั่นแหละใช่ไม่รู้จะพูดยังไงวะคนมันแบบ พูดยากอะเนาะเออ มัน ร้อยพ่อพันแม่ก็นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากูดราม่าอีก <laughs> ไป มา มาเออเอาสองพันแล้วครับผมมาขยับไม้สักหน่อยแล้วกันนะเพื่อนไปไม้สี่สิบนะครับ มากูว่าดราม่าแน่นอนถ้ากูพูด ไอ้เรื่องหลายยูไปเนี่ยเออ น่าจะมีคนสะดุ้งบ้างแหละโอ้โห เคดอกนี้แตกนอกมาอีกเพื่อน สองร้อยคูณสิบไปนะ ได้ได้เท่าไหร่วะสองพันเออ มา โอเค ไหลมาโอเคครับผมสองพันนะดอกนี้เพื่อน ไปฮะ ก็มาดิก็มาดิเออ มาฮะมาฮะ อีกสิบห้ารอบครับผมน่าจะได้ น่าจะได้ปรับไม้อยู่นะ มาอีกสิบรอบ ว่ายังไง ว่ายังไงว่ายังไงร้อยยี่สิบดอกนี้ โอ้โหโอ้โห สักโดดได้ไหมสักโดดสักโดดโอ้โหเชี่ยไม่มาเลยว่ะโอเคไม่เป็นไรเพื่อนได้ปรับไม้อยู่นะครับ ไปฮะสามสิบรอบ มา มา มาลุ้นหน่อยยี่สิบห้ารอบครับผม ว่ายังไงโอ้โห มาดีดอกนี้ มีแต่ทองกับทองนะโอ้โหได้มาอีกสองพันครับ ไปฮะ ลุยกันต่อยี่สิบรอบนะขอเกาะห้าพันไว้ก่อนแล้วกัน มาโอเค ดอกนี้มาอีกหนึ่งพันหกร้อยนะเพื่อน ไปฮะอีกสิบห้ารอบขอเกาะไว้ที่ห้าพันก่อน จะได้เล่นไม้สองร้อยนะ สิบรอบได้ไหม ไม่น่าไม่น่าวะไม่น่าได้ ไม่น่าได้ถ้าก้อนทองไม่มาโอ้โหถ้าก้อนทองไม่มานี่เหงา ไม่น่าได้ไม่น่าได้นี่ไงแล้วโอ้โหต้องขาดไปห้าร้อยเลยนะไปฮะลุยกันต่อครับยังอยู่กันที่ไม้แปดสิบนะครับผม มาฮะ มาฮะ โอ้โห เฮ้ยเพื่อน โอ้โหเบรกหน่อยเบรกแถบม่วงหน่อย เบรกแถบม่วงโอ้โหแถบเขียวว่ะแถบเขียวมารัวๆเลยว่ะโอ้โห ขอแถบม่วงขอแถบม่วงโอเค เออหนึ่งพันสองร้อยแล้วโดดต่อไหมไม่โดดว่ะ ขอแถบม่วงโอเคสวยงามครับ มาฮะหนึ่งพันหกร้อยเออ ยังไงก็เหมือนเดิมเพื่อนขอเกาะห้าพันไว้ก่อนแล้วกันนะขออย่าต่ำกว่าห้าพันเอออีกสิบรอบน่าจะได้อยู่มาดิ ขอแถบม่วงโอเค อุ่นใจดอกนี้มาอีกพันสองน่าจะน่าจะได้เล่นไม้สองร้อยแล้วเพื่อน มา มา เออโอเคจบไปนะเพื่อนมาขยับไม้หน่อยแล้วกันนะครับผมไม้สองร้อยนะมาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน มาลุ้นกันมาลุ้นกันสักโดดไหมสักโดดไหมโอ้โหมาแล้วครับโดดไม้สองร้อยนะ เออไม้แปดสิบไม้สี่สิบรู้สึกว่าจะไม่โดดเลยนะถ้าจำไม่ผิดนะ นี่เปิดด้วยก้อนทองไปตามมาด้วยตามมาด้วยส้มดอกนี้ว่ายังไงส้มดอกนี้ส้มดอกนี้โอ้โห ไหลแรงเกินไปนะ อื้อหือก้อนทองดอกนี้ก้อนทองดอกนี้ยังไม่ได้นะ อีขอเป็นถุงถุงเงินเถอะเอ้ยไม่ใช่ถุงเงินดิซองแดงแต่ว่าส้มมาก็ยังไม่ได้นะซองแดงเถอะ ซองแดง โอ้โหวายแบบนี้ขอตัวอะไรก็ได้ตัวอะไรก็ได้ถุงเงินถุงเงินถุงเงินมาว่ะเย็ดขี้ โอ้โห เอาดิ โอ้โหตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้แล้วนะเพราะว่าถุงเงินมันผ่านไปรอบหนึ่งนะเพื่อนแล้วโอ้โห ยังดีที่พ้นกลับมาให้นะโอ้โหดอกนี้สี่หมื่นครับผม เอาเรื่อง โอ้โหก็มาดิครับอือหือ โอ้เช้านี้บอกว่าสุดบอกเลยว่าสุดจัดนะครับผมโอ้โห สี่หมื่นนะเพื่อนโอ้โห สุดสุดสุด โอ้ มา อีกยี่สิบหกรอบเดี๋ยวปล่อยไหลไปเลยเพื่อนๆโอ้โหเอาเรื่องจัดครับเช้านี้ เออ โอ้โหใครชอบเวลานี้นะบอกเลยนะทีเด็ดนะครับเออ ใครที่ยังไม่มีเวลาเล่นก็ลองไปดูเพื่อนเก้าโมงครึ่งนะ ยิดโดเอาเรื่องจัดอีกห้ารอบมามีแถบม่วงแถบไหมไอ้เชี่ยไหลไหลทิ้งไหลขว้างเลยวะ โอ้โหหลังจากได้สี่หมื่นคือไหลทิ้งไปเลยนะ เออเหลืออยู่สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับผมโอ้โหเพื่อนๆยังไงก็ฝากเอ่อเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็ ใครที่ยังไม่กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็กลุ่ม Telegram ไว้สำหรับร่วมกิจกรรมนะใครที่ยังไม่เข้าก็อย่าลืมไปกดเข้าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ